ร้านขายไฟนี้มีคนเข้ามาหลากหลายครับ คุณมาที่นี่ได้ยังไงครับ
ถึงแม้การเล่าเรื่องและภาพรวมมันจะน่ากลัวแล้วก็
แล้วจะฟื้นไหม
ขึ้นอยู่กับความตั้งใจของผู้ป่วยด้วยค่ะ
หดหู่ แต่ซีรีส์เขาก็เล่าถึงความสวยงามของความสัมพันธ์
คือเรื่องความตั้งใจนั่นน่ะ
ความรู้สึกในช่วงสุดท้าย
มันจะเกิดขึ้นได้ยังไงล่ะ
และก็ความหมายของการมีชีวิต
ที่นี่ที่ไหนครับ
ของแต่ละบุคคลค่ะ
ผมก็เคยถามแบบเดียวกัน
ที่ทำให้เราเนี่ยต้องมาทบทวนชีวิตตัวเอง ก่อนจะไม่มีโอกาส
ถ้าออกจากประตู
เพราะเขตแดนของความเป็นความตาย
แล้วเดินไปสุดซอย จะมีร้านขายไฟอยู่
มันก็เป็นแค่เส้นบางๆ บางจนเราเนี่ยอาจมองไม่เห็น ดังนั้นนะคะหาแสงให้เจอ
เห็นใครนั้นเหรอครับ
คนที่ยืนอยู่บนเส้นระหว่างความเป็นและความตาย
แม้จะยังมีชีวิตอยู่ก็ตาม
ยังไงก็ต้องหาแสงของนายให้เจอ
พวกเขายืนยันว่าได้มองเห็นแสงสว่าง
รีวิวและบทวิเคราะห์ฉบับนี้นะคะ เป็นความคิดเห็นและความรู้สึกของเกาลัดที่นำมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังในอีกมุมมองหนึ่งเท่านั้นนะคะ ไม่ได้ชี้นำชักจูงแต่อย่างใด เพราะว่าทุกความคิดเห็นทุกความรู้สึกของเราเนี่ยก็ย่อมแตกต่างกันนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับฟัง เพราะเราไม่ได้บอกนะคะว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นมาตรฐานของสากลโลกแต่อย่างใดค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เราจะมารีวิว Light Shop Light Shop Disney Plus 2024 เรื่องผีธรรมดาแต่ทำน้ำตาแตกไปหลายตุ่ม รีวิว Light Shop
บางทีหนู อาจจะเห็นสิ่งที่คนอื่นไม่เห็นก็ได้
เห็นอะไรเหรอคะ
ผีมีจริงไหม โลกหลังความตายเป็นยังไง ความรู้สึกของคนตาย ความรู้สึกของคนเป็น ถ้าคนนะคะที่เคยอ่านงานเขียนของเกาลัดนะคะในเรื่อง 7734 เวรกรรมกระทำผี เรื่องราวที่เกาลัดบอกนะคะ มันก็สะท้อนในรูปแบบเดียวกันกับซีรีส์เรื่องนี้ นั่นก็คือ Light Shop นั่นเอง
มาทำอะไรที่นี่เหรอครับ
คุณ
Light Shop นะคะ เป็นซีรีส์ที่สร้างจากผลงานของคังฟูในเว็บตูนค่ะ ที่เขาเล่าถึงเรื่องลึกลับสยองขวัญ และ Light Shop เป็นเรื่องราวของแสง ชีวิต ความตาย และความสัมพันธ์ที่ล้วนเปราะบางค่ะ
ไม่รู้จักฉันเหรอ
แก่นหลักของ Light Shop นะคะ จะเล่าถึงจองวอนยองค่ะ เป็นเจ้าของร้านขายหลอดไฟที่สว่างไสวอยู่ร้านเดียวท่ามกลางซอยเปลี่ยวอันมืดมิด แล้วเรื่องนะคะก็จะนำเราเข้าไปสู่ผู้คนที่ผ่านเข้ามา เรียกว่าร้านขายหลอดไฟเนี่ยก็คือจุดเริ่มต้นแล้วก็จุดจบไปในตัว
ร้านขายไฟนี้มีคนเข้ามาหลากหลายครับ คุณมาที่นี่ได้ยังไงครับ
หนังนะคะเล่าได้ดีมากๆ มันคือการสลับไทม์ไลน์การเล่าอย่างแยบยลให้เราเนี่ยเริ่มแบบงงๆนะคะ แล้วก็ค่อยๆพาให้เราเข้าใจกับเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้น ก่อนไปสู่บทสรุปที่ทำให้เกาลัดเนี่ยต้องกลับไปทบทวน การเล่าที่ดี น่าติดตามมันยังไม่พอ Light Shop นะคะยังมาพร้อมกับบทที่แข็งมากๆ เรียกว่าร้อยเรียงบทแล้วก็การนำเสนอของแต่ละเหตุการณ์ แต่ละบุคคลเข้าด้วยกันอย่างสมบูรณ์ค่ะ ขนาดตัวละครอย่างฮอจียองที่ไล่ตามหมา ตอนแรกนะคะก่อนแล้วก็คิดว่าเป็นกิมมิคประกอบเรื่องราว แต่เปล่านะคะเขาก็มีเรื่องเป็นของตัวเขาเอง รวมไปไม่เว้นแต่ผู้ป่วยเจียนตายนะคะที่ถูกปฏิเสธการรักษา ก็ยังมีผลที่ตามมาค่ะ คือเรียกว่าทั้งการเล่าและบทเนี่ยบอกเลยว่าแน่นมากๆ แล้วก็ยังต้องชมผู้กำกับนะคะว่าเขาเนี่ยจัดสรรเวลาการนำเสนอเหตุการณ์ทั้งหลายเนี่ยที่มีมากมาย เขาสามารถร้อยไว้ด้วยกันภายใน 8 ตอนได้ อย่างแทบไม่มีตกหล่น เรียกว่าสารเนี่ยมันมาครบค่ะ แล้วก็สิ่งที่แฟนหนังผีเนี่ยต้องการก็มาครบเช่นกัน เรียกว่าผีเรื่องนี้น่ากลัวทุกตัวค่ะ ภาพรวมของซีรีส์นะคะก็คือการเล่าถึงเส้นแบ่งความตาย ถ้าเราเชื่อว่ามีโลกหลังความตาย แล้วเส้นแบ่งของโลกมนุษย์กับโลกความตายคืออะไร Light Shop เนี่ยเขาก็ให้ความหมายตรงประเด็นนั้นนะคะ ผ่านร้านขายไฟแล้วก็โรงพยาบาลนั่นเอง ส่วนนี้นะคะก็ต้องยกความดีให้กับการเล่างานศิลป์ผ่านภาพด้วย มีการคุมโทนสีอย่างชัดเจน อย่างในร้านขายไฟนะคะ เขาก็จะใช้แสงโทนสีเหลืองทอง มันจะรู้สึกดูอบอุ่นสว่างไสว แล้วก็มีความหวังนั่นเอง ในขณะที่ซอยทั้งซอยนะคะ นั้นก็มืดสนิท มันก็คือเส้นของความเป็นความตาย มันก็จะดูน่ากลัวค่ะ โรงพยาบาลเนี่ยเขาก็จะเน้นแสงสีขาวสว่าง มันก็คือความเปราะบาง ความบริสุทธิ์ แล้วก็ทำให้ผ่อนคลาย แต่มันก็เน้นขาวที่จ้าจัดนะคะ เพื่อเพิ่มความรู้สึกกดดันไปในตัวนั่นเอง แล้วก็การใช้โทนขาวดำนะคะ ในช่วงการเริ่มเล่าถึงความตายที่แท้จริง มันก็คือการสื่อถึงทุกสิ่งทุกอย่างจบลง ไร้รูปไร้ลักษณ์ ส่วนเรื่องราวรายละเอียดนะคะ เดี๋ยวกรัฐเนี่ยจะทำบทวิเคราะห์แยกไปในอีกคลิปค่ะ อย่างที่ว่านะคะ แก่นหลักของ Light Shop เนี่ยมันคือเรื่องของโลกหลังความตาย ซึ่งโดยพื้นฐานนะคะ มันก็มาจากความเชื่อ เพราะเราเนี่ยไม่เคยรู้และไม่เคยมีข้อพิสูจน์อันเป็นข้อเท็จจริงนะคะ ว่ามันมีจริงหรือไม่ ความเชื่อในเรื่องนะคะจึงเป็นความเชื่อในโทนเกาหลี ซึ่งมันก็มีกลิ่นอายในรูปแบบเดียวกับบ้านเราในหลาย ๆ เรื่อง มันทำให้เราเนี่ยพอเก็ตตามได้ไม่ยากนักนั่นเอง แต่ที่เหนือกว่าแก่นของเรื่องที่เสนอนั้น Light Shop เนี่ยเขาผสานเอาความเป็นมนุษย์ การมีชีวิตลงไปในการเล่า มันเลยกลายเป็นว่าซีรีส์ Light Shop นะคะ มันสะท้อนในหลายอย่างของการมีชีวิต โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ สิ่งที่เรียกว่าความสัมพันธ์ค่ะ ตัวละครในเรื่องราวเนี่ยก็คือความเป็นตรงกลางของการมีชีวิตและเสียชีวิต และทุกคนเนี่ยต่างมีเรื่องราวเป็นของตัวเอง มีห่วง มีปม ไม่เว้นแม้แต่ชายที่เฝ้าร้านหลอดไฟค่ะ ถึงแม้การเล่าเรื่องและภาพรวมมันจะน่ากลัวแล้วก็หดหู่ แต่ซีรีส์เขาก็เล่าถึงความสวยงามของความสัมพันธ์ ความรู้สึกในช่วงสุดท้าย และก็ความหมายของการมีชีวิต ของแต่ละบุคคลค่ะ ที่ทำให้เราเนี่ยต้องมาทบทวนชีวิตตัวเอง ก่อนจะไม่มีโอกาส เพราะเขตแดนของความเป็นความตาย มันก็เป็นแค่เส้นบางๆ บางจนเราเนี่ยอาจมองไม่เห็น ดังนั้นนะคะ หาแสงให้เจอ แม้จะยังมีชีวิตอยู่ก็ตาม ความรู้สึกของเกาลัดหลังดู ซีรีส์จบนะคะ ก็เรียกว่า 2-3 ตอนแรกเนี่ยจะมีความงงๆนิดนึงค่ะ พอเริ่มประติดประต่อแล้วก็คาดเดาได้บ้าง แต่พอช่วงกลางเนี่ยเรียกว่ามันค่อยๆเริ่มเฉลย แล้วก็กลายเป็นว่ามูลเหตุที่เล่าตอนต้นเรื่องเนี่ย มันคือภาพรวมที่จะเล่าให้เราเข้าใจตัวละคร แล้วพอไปถึงบทสุดท้ายนะคะ เกาลัดก็พบว่าน้ำตาแตก คือน้ำตาแตกหนักมาก มันให้หลายอารมณ์ในการดูอะ ทั้งอิ่มแล้วก็ประทับใจ ทั้งสงสารจับใจแล้วก็จุกอกค่ะ กอดคนที่เรารักไว้ทุกวันที่ยังมีชีวิต เพราะความสัมพันธ์นะคะก็คือสิ่งที่สวยงามที่สุดแล้วในการดำรงอยู่ค่ะ Disney Plus นะคะ เอา 7734 ของเกาลัดไปเป็นรอยต่อทำเป็น Light Shop สาขาประเทศไทยได้นะ Light Shop รีวิวคะแนนโดยเกาลัด ความสนุกก็ให้ 10 เต็ม 10 นะคะ ซีรีส์เนี่ยเล่าได้น่าติดตามมากๆนะ เริ่มจากสร้างความสงสัยแล้วก็ค่อยเฉลยแบบที่เราไม่รู้ตัว ก่อนไปสู่บทสรุปที่จะย้อนกลับไปถึงมูลเหตุทั้งหมดค่ะ เนื้อหาก็ให้ 11 เต็ม 10 เลยค่ะ คือส่วนเนื้อหาเนี่ยเกาลัดว่าให้ 10 มันยังน้อยเกินไปอ่ะ เขาเก็บทุกองค์ประกอบทุกอย่างเนี่ยดูสมเหตุสมผลแล้วก็สอดคล้องรองรับกันเป็นอย่างดี แถมยังลึกซึ้งกินใจอีกด้วยค่ะ การเล่าเรื่องนะคะให้ 10 เต็ม 10 การเล่าเรื่องของเขาเนี่ยคือแยบยลมากๆ สวยด้วยการเล่าที่มันไม่เป็นระเบียบอะแต่พอมาต่อกันน่ะมันเป็นเหมือนงานศิลป์เชิงวรรณกรรมมากกว่างานศิลป์ทางภาพยนตร์เชิงพาณิชย์ค่ะ ภาพเนี่ยให้ 11 เต็ม 10 การจัดวางองค์ประกอบ การคุมโทนสีผู้ช่วยการเล่าความสำคัญของสถานที่ เรียกว่าเก็บทุกเม็ดค่ะ คือดีทุกอย่าง แถมทำผีออกมาน่ากลัวแบบไม่ต้องตุ้งแช่ค่ะ คือมาแบบเรียบๆแต่ก็น่ากลัวจับใจค่ะ อื่นๆเนี่ยให้ 11 เต็ม 10 นะ ให้เลยเลยอะ เพราะว่ามันอาจจะไม่ใช่ไอเดียใหม่ที่นำเสนอเรื่องของโลกความเป็นความตาย แต่ต้องยอมรับนะคะว่าซีรีส์ Light Shop อะเขานำเสนอเรื่องตรงนี้ได้สมบูรณ์จริงๆ ทั้งการเล่าบท การคุมโทน แล้วก็ภาพที่สื่อ ถ้าถามเกาลัดนะว่าส่วนไหนที่ไม่ชอบ เกาลัดก็ คงจะตอบว่าโมโหสาวน้อยที่ เขาบอกไม่ให้ทักอะไรก็ทักทุกอย่าง ปากสว่างกว่าหลอดไฟอะค่ะ คือทักไปทั่วนะ ทั้งๆที่เขาก็บอกว่าอย่าทักอย่าทักนะ รู้สึกว่าอยากรู้อยากเห็นเกินนะ ไอ้เรื่องที่ควรจะต้องทำต้องรู้ไม่ทำนะคะ ก็เลยหงุดหงิดนะเวลาดูไป ถ้าเกาลัดเป็นคนเฝ้าร้านขายหลอดไฟเนี่ย เราจะเอาฐานลูกอมตีกระบาลให้ก่อนเลยอะ โดยรวมนะคะก็ให้ 13 เต็ม 10 เลยค่ะ ความงดงามในชีวิตที่มีอยู่ทุกที่ แม้ในโลกหลังความตาย โลกทุกโลกเนี่ยมันจะเหมาะสมกับเราทุกคนนั่นเอง หดหู่แต่สวยงาม สะท้อนสิ่งที่อยู่ในใจ แล้วก็ยกให้ซีรีส์นี้นะเป็นซีรีส์เกาหลีที่ดีที่สุดเท่าที่เคยดูมาเลยนะ สำหรับคลิปนี้นะคะเกาลัดก็ขอลาไปก่อน ครั้งหน้าจะเอาอะไรมาพูดให้ฟังอีกก็อย่าลืมติดตามกัน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ